สวัสดีค่ะอาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดินะคะ ลูกศิษย์คนนี้มาทำกิจครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำงานราชการนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเกี่ยวกับเรื่องพัสดุนะคะ ทำครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเอ่ย ลองเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ชีวิตก็เรื่องการงานก็ดีขึ้นค่ะ ก็จากแต่ก่อนที่เคยติดขัด ทำงานก็เหมือนแบบจะมีแบบว่าเรารับเองอะไรเองอย่างนี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบคลี่คลายอะไรก็เริ่มจะดีขึ้น เหมือนแบบปล่อยวางได้เยอะ งานก็ราบรื่นไปด้วยดีอะค่ะ
ผู้บริหารเป็นยังไงบ้างคะ
ผู้บริหารก็ ท่านก็เอ็นดูค่ะ เป็นที่ก็ถือว่าท่านแบบ เราแบบทำงานแบบสบายไม่แบบว่าที่จะเหมือนท่านก็เอ็นดูเราอะค่ะ
ค่ะก็ยินดีด้วย
ค่ะ
ตั้งแต่ทำลายมือไปครั้งแรกนี้ โดยรวมๆหรือเรื่องโชคลาภหรือเรื่องส่วนตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โชคลาภก็มาเรื่อยๆนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ถือว่าดีแต่ก่อนนี้ไม่เคยที่จะถูกหวยปีหนึ่งก็ไม่ถูก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เราเป็นมนุษย์นะคะบางทีมันแบบ5
ใช่ค่ะ
บาท10 บาทใบหนึ่งมันแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วล่ะค่ะ
ที่ถูกทีละใบสองใบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนั้นมันเป็นรายงวดรายครั้งรายเวลาแต่ว่าชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
เจ้านายเมตตาครอบครัวแบบดีขึ้นนะคะอาจารย์ว่าเหมือนเราถูกลอตเตอรี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีเงิน6 ล้าน12 ล้าน30 ล้านซื้อสามีดีได้ไหมซื้อลูกดีได้ไหมซื้อผู้บริหารดีได้ไหม
ค่ะ
มันไม่ได้ละ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เอาเงินวัดไม่ได้ คือตอนแรกนี่เหมือนอยากจะเข้ามาหาอาจารย์อยู่แต่มีอุปสรรคใช่ไหมคะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ รอบแรกที่มาใช่ไหมคะ
ค่ะ
รอบแรกที่มาเหมือนติดติดขัดขัดมากับน้องเขาก็แบบ อะไรแบบรถเดี๋ยวเหมือนแบบ เหมือนจะมาถึงก็เลยเวลาที่อาจารย์นัดไว้ ก็จะแบบ แล้วมาก็เหมือนร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาพบอาจารย์ก็เหมือนจะได้พลังดีขึ้น พอคราวนี้มาแบบ ลื่นไหลมากค่ะ
มาคนเดียว
ค่ะลื่นไหลมากแบบพร้อมแบบมาแบบ ตามแบบ
จิบในช่วงนี้รถติดมากเลยนะช่วงรับปริญญาไม่ติดเลยใช่ไหมติดไฟแดงไหม
ไม่ติดเลยค่ะ ไม่ค่ะ ไฟเขียวตลอดเลยค่ะ
แม่เจ้า
เขียวตลอดหนูยังบอกหลานเลย
เหมือนพี่ปุ๊กกี้เลย
ใช่ค่ะ
พี่ปุ๊กกี้ก็เป็นแบบนี้
มายดูนะอะไรว่าอย่างนี้ทำไมไฟเขียวตลอดเลยหนูก็ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ว่าคลิปอาจารย์ให้เป็นบทสวดมนต์ใช่ไหมคะมันก็เปิดตลอดทางมาเลย
ทำไมอะคะ
ค่ะ
เนี่ยเคลียร์พลังงานมาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนที่มีจิตตั้งต้นที่มุ่งมั่นแล้วก็ เราได้รับไปแล้วเราก็เลยคิดว่าต้องได้รับอีกเรามีเรื่องบางเรื่องเนาะที่เราคุยกัน
ค่ะ
เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะก็อะไรที่ออกสื่อได้อาจารย์ก็ จะคุยออกสื่ออันไหนไม่ได้ก็จะไม่ถามนะคะ
ค่ะ
เพราะเรื่องส่วนตัวก็คือส่วนตัวจริงๆบางคนก็คุยกับแอดมินว่าขอเบอร์โทรคนนั้นขอเฟซบุ๊กคนนี้แอดมินไม่ให้นะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
มันเป็นการรบกวนล้ำเส้นนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าแสวงหาถ้ามีจิต ตั้งต้นที่ดีต่อกันมีบุญสัมพันธ์ดวงสมพงษ์ก็จะได้ดูแลเกื้อกูลอาจารย์ไม่ได้ดูแลทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เปิดเป็นธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ถ้านัดกันแมทกันเวลาได้ก็มานะคะวันหนึ่งก็ อาทิตย์หนึ่งตอนนี้น่าจะแค่คนหรือสองคนเพราะอาจารย์ไม่รับ คนใหม่
ค่ะ
ถ้าคนใหม่มี ลูกศิษย์เดิมแนะนำมานี่ก็โอเคเพราะว่าเราได้ผูกบุญกับคนเก่าแล้วเนาะเขาจะแนะนำใครมาก็ต้องดูแลให้นะคะก็เป็นมารยาท
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็แต่ว่าคนใหม่จริงๆเนี่ย ขอดูแลคนเก่าให้ ประสบผลสำเร็จตามที่ควรจะเป็นก่อนนะคะคนใหม่นี่ก็แล้วคิว
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงเราก่อนที่จะเข้าพบอาจารย์ไหม ว่าอะไรยังไงหรือฝากถึงเพื่อนๆ ที่
ก็อยากให้เพื่อนๆมา คือ ศรัทธาค่ะศรัทธาอาจารย์ เพราะว่าชีวิตดีขึ้นค่ะถึงจะ เพราะว่าเราทำครั้งแรกเนาะถึงจะไม่ดีขึ้นมากแต่เรารู้ว่าชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็ถึงได้มาครั้งที่สองนี้
ครั้งนี้ทำง่ายมากทั้งที่เป็นชุดหงส์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเป็นชุดปกติเพียงเปิดดวงก็ทำยากมาก
ค่ะ
นี่มือคุณนายนะคะทุกคน
ค่ะสาธุค่ะ
มือคุณนายนะคะคุณนายทหารเดี๋ยวก็มีอะไรดีขึ้นเยอะมากๆนะคะปีหน้าปี65 6กับ5บวกกันเป็น11เป็นเลขของการหมุนเวียนทรัพย์ ถ้าเกิดมองแบบโลกกายภาพคือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอสังหาริมทรัพย์แต่อาจารย์มองอีกมุมหนึ่งอาจารย์มองมิติของความสุขกับความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะความสุขกับความสำเร็จเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้
ค่ะ
คนที่รวยหมื่นหมื่นล้านที่เขายักยอกเงิน หลวงเนาะที่หนีออกต่างประเทศเขารวยมากนะคะแต่เขามีความสุขไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่มีค่ะ
ลูกก็ติดยา
ค่ะ
นะคะ เราก็รู้อยู่เนาะ
ค่ะ
ไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อันนั้นคือจะเห็นชัดมาก อาจารย์ก็ไม่ได้มองว่าเขาดีหรือไม่ดีแต่อาจารย์อยากจะมองในมุมของว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ มันเยอะมาก
ค่ะ
นะคะลงทุนกับตัวเองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด เพราะเรา คือต้นกำเนิดของ แม่เหล็กดึงดูดทุกอย่างที่คู่ควรกับเรา
ค่ะ
ทุกอย่างทั้งดีและไม่ดีเราอยากได้ดีเราก็ดึงดูดสิ่งดีแล้วก็เป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ รักกตัญญูกับร่างนี้กับผู้ให้กำเนิดนะคะนั่นคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ อนุญาตให้อาจารย์เป็นครูบาอาจารย์คนที่ขอบคุณจริงๆคือตัวหนูเองนะคะ
ค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองถ้าหนูไม่เปิด อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะแทรกได้
ค่ะ
ใจจิตตั้งต้นนะคะ ที่สุดเลยอาจารย์ไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ
ค่ะ
เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีพลังบางอย่างที่จะเชื่อมต่อแล้วก็เป็นหม้อแปลงที่จะแปลงพลังน้ำส่งกลับให้คนที่ มีบุญสัมพันธ์และ ที่มีอะไรเกื้อกูลกันมาหลายชาติภพนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะอนุโมทนาบุญค่ะ